สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะกับรายการเล่าเรื่องข่าวพบกับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกนะคะ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาชมกับเรื่องราวรอบตัวเราและก็รอบโลกกันไปเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีทั้งจากในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็รวมถึงแบบในพื้นที่ต่างๆอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หลายท่านเคยไหมคะ เวลาปลูกพืชหรือว่าทำการเกษตรเนี่ยจะต้องมีผู้ที่มาอาศัยฉกฉวยโอกาสผลผลิตจากของเราไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนูหรือจะเป็นอะไรต่างๆก็ตาม ทีนี้เนี่ยแหละพอมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องมีวิธีการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งวันนี้ใบเฟิร์นจะพาไปชมกันค่ะว่าที่เกษตรกรของอเมริกาเนี่ยเขาจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ยังไง และปัญหาของเขาคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปสั้นๆกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะกับเรื่องที่เราจะพูดถึงกันค่ะ ก็คือการจัดการกับปัญหาหนูนะคะในฟาร์มของอ่าในสหรัฐอเมริกานะคะ กับการวิธีการระเบิดหนูที่แบบน่าทึ่งมากๆแหมได้ยินคำว่าระเบิดหนูนี่คุณผู้ชมก็เอามือทาบอกตกอกตกใจกันไป แต่ว่าเรื่องราวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าสำหรับเกษตรกรในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ต้องบอกว่าเวลาเขาปลูกทำการเกษตรกรรมทีเนี่ยพื้นที่ของเขาค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีผลผลิตออกมานะคะ ก็จะมีปัญหากวนใจ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบเพื่อนบ้านมาแวะเวียน ซึ่งเพื่อนบ้านในที่นี้ก็คือหนูนี่แหละค่ะ พอเขามาแวะเวียนแล้วเขาก็ไม่ได้แวะอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าก็มีการฉกฉวยสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของเขาด้วย ทีนี้ทำยังไงล่ะคะ ปัญหานี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความเจริญรุ่งเรืองนะคะของการเกษตรกรรมของบ้านเขาเนี่ยหนูก็เลยกลายเป็นปัญหาที่สำคัญค่ะ โดยเฉพาะฟาร์มผลไม้ในแคลิฟอร์เนียนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีการพบรูหนูมากมาย ใช้คำนี้เพราะว่ามากมายจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการคิดค้นค่ะ เครื่องมือที่จะมาช่วยจัดการยับยั้งเจ้าหนูตัวร้ายเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาจะมีเครื่องมือค่ะที่มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเครื่องมืออันนี้นะคะ จะมีการติดตั้งถังแก๊สเอาไว้ แล้วก็เต็มไปด้วยโพรเพน แล้วก็ออกซิเจนด้วย ที่พร้อมจะทำงานตลอดเวลานะคะ ที่ด้านหนึ่งของเครื่องมือของหัวฉีดของเขาเนี่ยจะออกแบบมาพอดีกับรูหนูเลย มีรูหนูตรงไหนเขาเอาไปจิ้มไปจ่อตรงนั้นนะคะ เมื่อโพรเพนและออกซิเจนค่ะ ถูกดูดเข้าไปในรูหนู อุปกรณ์การจุดระเบิดจะสร้างประกายไฟ แล้วก็เมื่อแก๊สถูกดึงออกมานะคะ ก็จะเกิดการระเบิดที่สามารถจัดการกับรูหนูในโพรงนั้นๆได้เลยในทีเดียวจบเลยค่ะ แหมลองนึกภาพตามแล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าอุปกรณ์เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือทางเกษตรกรเองก็ต้องสามารถที่จะสังเกตหรือว่าพบกับรูหนูอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปจิ้มตรงไหนก็ได้ก็ต้องเห็นว่าตรงนั้นเป็นรูเป็นโพรงหรือเปล่า แล้วก็มีการสอดท่อตรงนี้เข้าไปเนาะเพื่อที่จะจัดการนะคะกับการระเบิดจัดการให้สิ้นซากไปเลยในทีเดียวจบปึ้งแบบนั้นไปนะคะ ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าการใช้วิธีนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่ว่าจัดการกับหนูเท่านั้นนะคะ แต่เกษตรกรเองค่ะ ก็ต้องมีการระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยในระหว่างการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหมวกกันน็อกและก็หน้ากากนะคะ เพื่อที่จะป้องกัน แล้วก็รวมถึงเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับในการใช้งานอุปกรณ์นี้ การทำงานนี้นะคะ ดูเหมือนว่าน่าประทับใจแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะทั่วไป อย่างที่บอกกันไปค่ะคุณผู้ชม หนูเป็นปัญหาในทุกฟาร์มในสหรัฐอเมริกาจริงๆ โดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียเนาะที่บอกกันไป มีผลไม้เยอะนะคะ หนูก็แหมก็หิวแล้วค่ะ ก็มาหาของทานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าในเรื่องนี้ก็เป็นวิธีการจัดการของเกษตรกรบ้านเขา ส่วนบ้านเราตอนนี้ใช้ยังไงกันบ้าง คุณผู้ชมคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเราไปกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องถัดมานี้เป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับบริเวณแนวปะการังกันดีกว่า แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ คุณผู้ชมค่ะมาชมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่า เราจะมีการสร้างปะการังเทียมนะคะ ในทะเลด้วยคอนกรีตค่ะ แต่ว่าสร้างยังไง อันนี้คุณผู้ชมบางท่านน่าจะเคยพอได้ยินกันมาบ้าง แต่วันนี้ค่ะจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าณตอนนี้นะคะสำหรับในเรื่องราวการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การสร้างปะการังเทียมเป็นเรื่องสำคัญ เป็นวาระสำคัญมากๆนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปะการังตามธรรมชาติถูกทำลายไปเยอะมากๆค่ะ เมื่อปะการังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ถูกทำลายไปปุ๊บ ไม่มีบ้านแล้ว สัตว์ใต้น้ำเขาก็ไม่มีที่อยู่นะคะ ก็จะส่งผลกระทบกันเป็นโดมิโนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะทำให้ไม่มีบ้านอยู่ สัตว์ก็พลอยสูญพันธุ์กันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่ะ การสร้างปะการังเทียมจึงสำคัญมากๆ เหมือนกับการสร้างบ้านให้สัตว์น้ำใต้ทะเลด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าเราจะมีการส่งคอนกรีตนะคะ ลงไปในทะเล ซึ่งคอนกรีตเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีสำหรับการก่อสร้างที่ล้มเหลวนะคะ หมายความว่าอะไร คือไม่ใช่ว่าสร้างมาแล้วมันล้มเหลวแล้วต้องเอามาทิ้ง ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าเขามีจุดประสงค์ที่สำคัญค่ะ ก็คือต้องการที่จะสร้างแนวปะการังเทียมนะคะ เมื่อเรือบรรทุกคอนกรีตลงไปในทะเลค่ะ คอนกรีตเหล่านี้นะคะ จะมีทั้งขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไป ก็จะช่วยดึงดูดสิ่งมีชีวิตสัตว์ทะเลใต้น้ำที่ต้องการสร้างบ้านนะคะ ให้มาอยู่ในแนวปะการังตรงนี้ที่เป็นคอนกรีตตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะยังเป็นที่อยู่อาศัยของปลาทะเลแล้วก็สัตว์น้ำอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะสามารถที่จะช่วยป้องกันให้เขาไม่โดนล่าในระหว่างฤดูผสมพันธุ์ด้วย แน่นอนก็พอเป็นบ้านปุ๊บก็เสมือนว่าเป็นเกาะกำบังให้ด้วยนะคะ ถ้าใครได้เคยชมสารคดีนะคะ ที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำใต้ทะเลนะคะ ก็น่าจะพอได้เห็นกันมาบ้าง หรือว่าแม้กระทั่งรวมถึงการ์ตูนนะ อย่างเช่นแบบดิฉันนึกถึงปลานีโม่อะคุณคะ ในสมัยนั้นเนาะในเรื่องราวเหล่านี้เขาก็มีถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทีนี้ค่ะต้องบอกว่าคอนกรีตนะคะ หรือว่าแนวปะการังเทียมเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีความแข็งแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้น้ำทะเลเนี่ยซึ่งมีความเค็มเนาะแล้วก็มีสารที่แบบกัดกร่อนได้ ก็ต้องเป็นวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ แต่ก็ต้องไม่ส่งผลกระทบเสียต่อระบบนิเวศใต้น้ำด้วยเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อสูงถูกส่งเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เรามีการกำหนดไว้ใต้ทะเลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี การรวมกลุ่มกันค่ะของสัตว์น้ำนะคะ ก็จะได้อยู่กันแบบปลอดภัย แล้วก็นอกจากจะเป็นการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในทะเลแล้วนะคะ ก็ยังช่วยส่งเสริมการประมงอย่างยั่งยืนในพื้นที่นั้นๆด้วยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันหมดเลย เพราะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเวลาที่มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นจะกระทบกันเป็นโดมิโนอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ก็จะกลับมาที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างบ้านให้กับเขาได้ ในวันที่ได้รับประโยชน์ตัวเราก็จะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะนอกเหนือจากจะพาทุกท่านไปชมกันใต้ทะเลแล้ววันนี้ต้องบอกว่าที่เขาเขียวใช่ไหมนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คือช่วงวันหยุดเนี่ยรถติดมากเลยนะเพราะว่าเขาไปชมน้องหมูเด้งกันค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นหมูเด้ง fever ไปแบบทั่วโลกเลยนะคะเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าอุ๊ยเคยเห็นหมูเด้งแบบงับหัวเข่าพี่เลี้ยงด้วยจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮิปโปโปเตมัสที่เป็นขนาดใหญ่นะคะหรือว่าน้องหมูเด้งที่เป็นสายพันธุ์ฮิปโปโปเตมัสพันธุ์แคระก็ถ้าดั้งเดิมของเขาเลยเนี่ยเขาจะมีพื้นนิสัยเป็นสัตว์ดุร้ายคุณผู้ชมอาจจะยังนึกไม่ออกเดี๋ยวใบเฟิร์นจะพามาชมกันค่ะว่าฮิปโปโปเตมัสจริงๆแล้วเนี่ยสัญชาตญาณของสายพันธุ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาดูกันดีกว่ากับฮิปโปโปเตมัสที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อันตรายที่สุดในโลกขนาดนั้นเลยไหมไปดูกันดีกว่าค่ะต้องบอกว่าสำหรับฮิปโปโปเตมัสนะคะก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ขนาดใหญ่มากๆจริงๆค่ะเพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยก็คือถ้าสูงก็สามารถสูงได้ถึง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะแต่ว่าน้ำหนักองค์รวมของเขาเนี่ยสามารถที่จะหนักได้ถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะ ก็ลองนึกดูตอนนี้คุณผู้ชมลองนึกดูก็ได้ว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แต่ฮิปโปโปเตมัสที่สามารถใหญ่เนี่ยใหญ่ได้ถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่หนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดในน้ำของแอฟริกาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าลักษณะที่คาดเดาไม่ได้เลยแล้วก็พฤติกรรมที่มีการรักษาหวงอาณาเขตของพวกมันเนี่ยแหละค่ะทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตนะคะจากการถูกฮิปโปโปเตมัสทำร้ายร่างกายอย่างน้อย ห้าร้อย คนต่อปีเลยค่ะคุณผู้ชมก็ในแอฟริกานะคะก็ต้องบอกว่ามีฮิปโปโปเตมัสเยอะมากแล้วก็เป็นสายพันธุ์ใหญ่แล้วเขาก็จะมีการหวงอาณาเขตด้วยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าแม่ฮิปโปโปเตมัสเนี่ยจะมีการห่วงลูกมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ได้พูดถึงกันไปว่าน้องหมูเด้งถึงแม้จะเป็นสายพันธุ์แคระแต่จริงๆแม่เขาเนี่ยก็ต้องห่วงลูกมากๆนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าอยู่กับพี่เลี้ยงค่ะก็จะมีความคุ้นเคยคุ้นชินกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราๆเนี่ยเราจะไปเล่นกับเขาแบบถึงเนื้อถึงตัวเนี่ยเขาไม่คุ้นกับเรานะคะทีนี้ค่ะกลับมาที่เรื่องของฮิปโปโปเตมัสขนาดใหญ่ที่แอฟริกากันดีกว่าที่เราบอกกันไปว่ามีผู้สูญเสียชีวิตต่อปีนะคะถึงห้าร้อยคนเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตัวฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเขาจะมีผิวที่หนามากแล้วก็แข็งแรงมากเพื่ออะไรเพื่อที่จะป้องกันตัวเขาเองค่ะจากแสงแดดที่แรงจ้ามากๆนะคะเพราะว่าแสงแดดความร้อนในแอฟริการุนแรงกว่าประเทศไทย มากๆ ถ้าคุณบอกว่าเมืองไทยร้อน ร้อนมากแล้วร้อนที่สุด ที่แอฟริกาจะร้อนในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ และยังรวมไปถึงค่ะ การที่มีผิวหนังที่หนาขนาดนั้นของฮิปโปโปเตมัสนะคะ ยังเป็นการช่วยรักษาความชุ่มชื้นในร่างกายของเขาด้วยค่ะ แล้วก็ยังทำให้ ในเรื่องของการอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนั้นของเขาเนี่ยปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องนิสัย จริงๆแล้วเป็นที่เลื่องลือมากค่ะว่าฮิปโปโปเตมัสมีความก้าวร้าว แล้วก็ดุร้าย เพราะว่าสัญชาตญาณความหวงแหนอาณาเขตของเขาสูงมากค่ะ เมื่อทันทีที่เขารู้สึกว่าถูกคุกคามนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะ แสดงกิริยาหรือว่าทำร้ายผู้ที่มาล่วงล้ำอาณาเขตของเขาได้เลยในทันทีนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมมีผู้เสียชีวิตนะคะ จากการที่ไปลุกล้ำเขตของเขาด้วยค่ะ แน่นอนนะคะ ว่าถึงแม้ว่าเขาจะดูตัวแบบตัวหนาแน่นนะคะ แล้วก็มีความแบบไม่คล่องตัว แต่ว่าเวลาที่เขาเกรี้ยวกราดนะคะ ต้องใช้คำนี้ เขาก็เร็วมากนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีการว่ายน้ำที่เร็วมากๆด้วย ซึ่งใช้เวลาส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางทีเนี่ยเราไปเห็นฮิปโปโปเตมัสในสวนสัตว์ใช่ไหมคะ แช่น้ำอยู่ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ่อ เขาแช่น้ำนานเกินไปหรือเปล่า เขาจะเป็นอะไรไหม อันนี้ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมของเขาโดยปกติค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าเราจะไปสวนสัตว์นะคะ เจอกับฮิปโปโปเตมัสสายพันธุ์ใหญ่หรือสายพันธุ์แคระอย่างน้องหมูเด้ง สิ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือไปลุกล้ำพื้นที่ของเขาหรือว่าไปปาข้าวของใส่เขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมไม่งั้นเขาก็อาจจะเกรี้ยวกราดแล้วก็ดุร้ายขึ้นมาก็ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสวนสัตว์แต่สุดท้ายแล้วสัญชาตญาณของเขายังคงมีอยู่นะคะ คุณผู้ชมคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พูดถึงกันมาถึง สาม เรื่องราวในวันนี้ที่นำมาฝากกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปโปเตมัสนะคะ ที่ขนาดใหญ่แล้วก็ถึงแม้ว่าจะดูสงบแต่จริงๆ ถ้าไปทำร้ายเขา เขาก็เอาเรื่องอยู่นะคะ ก็ต้องฝากกันด้วย แล้วก็รวมถึงค่ะ ในเรื่องของแนวปะการังเทียมนะคะ ที่ได้ฝากกันวันนี้ กับการนำคอนกรีตนะคะ ไปสร้างแนวปะการังเทียมให้กับปลาและสัตว์น้ำใต้ทะเลค่ะ ที่ต้องถือว่าช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้กับท้องทะเลด้วยนะคะ แล้วรวมไปถึงนะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องกับการจัดการกับเจ้าหนูตัวปัญหาที่มาแย่งชิงผลผลิตทางเกษตรกรรมของเกษตรกรในสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เขาบอกว่าใช้วิธีการระเบิดไปเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้ก็ แอบที่จะสะเทือนใจอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็อย่างไรก็ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเป็นการกำจัดค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะแพร่พันธุ์กันมามากมายก็รบกวนแล้วก็ส่งผลเสียต่อระบบสิ่งแวดล้อมอยู่เหมือนกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีเรื่องสาระต่างๆมาฝากกันแบบหลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะนอกเหนือจากจะมีเรื่องราวในที่มาอัปเดตกันแล้ว ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่ารายการเล่าเรื่องข่าว เรื่องสาระและความสนุกมากันแบบว่าครบถ้วนเลย และอย่าลืมนะคะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์จากทางช่อง สิบสาม สยามไทย มาฝากกันด้วยจะมีอะไรกันบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ท่านไหนที่บอกว่ามีกลิ่นตัวผิวหมองคล้ำไม่มั่นใจเลย วันนี้แนะนำกันด้วยนะคะ กับสบู่ เค ที Plus Persico ค่ะ ขาวกระจ่างใสไร้กลิ่นตัวแน่นอนนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่อยู่ในช่อง TikTok นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะรับโปรกันได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าซื้อหนึ่งแถมสองไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งโปรมาฝากกันด้วยก็คือซื้อ สี่ แถม ห้า ไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับถุงตีฟองค่ะสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้ออย่าลืมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ